ครับสวัสดีครับกลับมาที่รายการห้องเรียนออนแอร์ในชั่วโมงฟิสิกส์อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับบทเรียนวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของการเคลื่อนที่ของระบบมวลด้วยความเร่งเดียวกันครับผม เริ่มเรียนกันเลยนะครับ ทีนี้การเคลื่อนที่ของระบบมวลด้วยความเร่งเดียวกันนะครับมีขั้นตอนสำคัญอะไรบ้างเริ่มต้น เราจะต้อง เขียนผังอิสระก่อนนะครับเขียนผังอิสระหรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่าเขียน free body diagram ขอย่อเป็น FBD นะครับเขียนผังอิสระก่อนผังอิสระตัวนี้จะแสดงแรงทั้งหมดที่กระทำกับวัตถุแต่ละชิ้นครับ ยกตัวอย่างเช่นสมมติเราจะเขียน free body ของมวล m เล็กเราก็ลองมาวิเคราะห์ดูซิมวล m เล็กมีแรงอะไรบ้างแรงในทางกลศาสตร์ที่เราจะพบเจอบ่อยๆนะครับมันก็จะมีอยู่ประมาณ4แรงด้วยกันมีแรงตึงเชือก นะครับแรงตึงเชือกที่เกิดจากตัวเส้นเชือก น้ำหนักนะครับแทนด้วยตัว mg ครับ แรงปฏิกิริยาจากผิวสัมผัสแทนด้วยตัว n แล้วก็แรงเสียดทานแทนด้วยตัว F เล็ก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราพิจารณามวล m เล็กเราวิเคราะห์ไปทีละตัวเลยแรงตึงเชือกมีไหมเราก็จะเห็นได้ว่ามวล m เล็กของเราผูกด้วยเส้นเชือกซึ่งแรงตึงเชือกจะต้องมีทิศทางจากตัววัตถุพุ่งออกไปตามแนวเส้นเชือกเสมอ เวกเตอร์ t ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 mg หรือน้ำหนักของวัตถุอันนี้มีแน่นอนเนื่องจากวัตถุของเราวางอยู่ภายใต้สนามโน้มถ่วงโลกนะครับมันก็จะมีตัว แรงโน้มถ่วง mg กระทำทีนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวแรงโน้มถ่วงหรือน้ำหนักของวัตถุไปกดลงบนพื้นผิวโต๊ะเพราะฉะนั้น โต๊ะของเราก็จะออกแรงปฏิกิริยากระทำกลับในทิศทางตรงกันข้ามนะครับเราแทนด้วยสัญลักษณ์คือตัว N นั่นเอง ทีนี้ตัวสุดท้ายคือแรงเสียดทานเราต้องมาดูว่าระบบของเราเคลื่อนที่ไปทางไหนเราถึงจะกำหนดทิศแรงเสียดทานได้นะครับ ในรูปในสถานการณ์นี้เราให้มวล m ใหญ่มีขนาดมากกว่า m เล็กดังนั้นมันก็จะมีโอกาสที่มวล m ใหญ่จะดึงตัวเส้นเชือกและเส้นเชือกไปดึงตัวมวล m เล็กทำให้มวล m เล็กเคลื่อนที่ไปทางด้านขวา ดังนั้นเมื่อมวล m เล็กเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาทิศแรงเสียดทานมีทิศทางที่ตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ก็จะมีทิศทางไปทางด้าน ซ้ายนั่นเอง เราก็จะได้ผังอิสระหรือเขียน free body diagram ของมวลชิ้นเล็กนะครับ ส่วนมวลก้อนใหญ่เราก็ทำเหมือนกันเลยมีแรงตึงเชือก ทิศจากตัววัตถุลากไปตามแนวเส้นเชือกนะครับ T มีน้ำหนักวัตถุเนื่องจากวัตถุตัวนี้เคลื่อนที่อยู่ภายใต้สนามโน้มถ่วงของ วัตถุชิ้นนี้วางอยู่ภายใต้สนามโน้มถ่วงของโลกนะครับมีตัว mg อยู่ แต่จะเห็นได้ว่า มวล m ตัวนี้ห้อยอยู่กลางอากาศไม่มีตัวผิวสัมผัสดังนั้นเมื่อไม่มีผิวสัมผัสปุ๊บตัวแรงปฏิกิริยา N กับแรงเสียดทาน F เล็กตัวนี้ก็จะไม่มีนะครับมวล m ใหญ่ก็จะมีแค่2แรงกระทำ ดังนั้นในการแก้ปัญหาการเคลื่อนที่ของระบบมวลนะครับเราต้องเขียน free body ให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นเมื่อเราเขียน free body เสร็จเรียบร้อยปุ๊บขั้นที่2เราจะใช้ตัวสมการการเคลื่อนที่และนั่นก็คือกฎการเคลื่อนที่ข้อที่2ของนิวตันซิกมา F เท่ากับ ma ทีนี้ เราจะเขียนสมการได้เราจะต้องรู้ก่อนว่าทิศความเร่งของวัตถุแต่ละชิ้นมันมีทิศทางไปทางไหนเราจะเห็นได้ว่าถ้ามวล m ใหญ่เคลื่อนที่ลงความเร่งของมวล m ใหญ่ทิศลงไหมครับมวล m ใหญ่ก็จะไปดึงมวล m เล็กให้เคลื่อนที่ไปทางด้านขวาความเร่งของมวล m เล็กก็จะมีทิศทางไปทางด้านขวาจากนั้นเมื่อเราทราบทิศความเร่งปุ๊บเรามาดูซิว่าแรงของเรา ที่เราเขียน free body ในขั้นแรกมีแรงไหนบ้างที่มีทิศเดียวกับความเร่งและมีทิศตรงข้ามกับความเร่งนะครับ แรงที่มีทิศเดียวกับความเร่งเราจะแทนด้วยเครื่องหมายบวกนะครับส่วนแรงที่มีทิศตรงกันข้ามกับความเร่งเราจะแทนด้วยเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวอย่างในกรณีมวล m เล็กเราจะได้ว่าแรง T ทิศเดียวกับความเร่งเราแทนด้วยเครื่องหมายบวกเป็นบวก T นะครับแรงเสียดทานทิศตรงกันข้ามกับความเร่งแทนด้วยเครื่องหมายลบนะครับ ส่วนแรง N กับแรง mg สองแรงนี้ ไม่ได้อยู่ในแนวเดียวกับการเคลื่อนที่หรือไม่ได้อยู่ในทิศเดียวกับความเร่งเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่ในตัวสมการการเคลื่อนที่ครับ เราก็จับมันเท่ากับตัว ma เราก็จะได้สมการการเคลื่อนที่ของมวล m เล็กแล้ว ส่วนมวล m ใหญ่ ความเร่งมีทิศลงเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าตัว mg ตัวนี้มีทิศเดียวความเร่งแทนด้วยเครื่องหมายบวก นะครับส่วนตัวแรงตึงเชือกมีทิศทางตรงกันข้ามแทนด้วยเครื่องหมายลบ มีแค่2แรงเราก็จับมันเท่ากับ ma เราก็จะได้สมการการเคลื่อนที่ของวัตถุทั้ง2ชิ้นนะครับ ทีนี้เทคนิคสำคัญในการแก้ โจทย์ปัญหาลักษณะนี้ของเราก็คือ เมื่อเราได้สมการการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะกี่สมการก็ตามเรานำทุกสมการ บวกกันให้หมดนะครับพอจับบวกกันให้หมดปุ๊บ สมการสุดท้ายของเราจะเหลือแค่ตัวแปรเดียวคือตัวความเร่งนะครับจะเหลือแค่ตัวความเร่งของระบบแค่ตัวแปรเดียวเราก็จะสามารถแก้สมการหาความเร่งของระบบมวลได้นะครับจากนั้นถ้าเราต้องการรู้แรงย่อยในระบบเราค่อยเอาตัวความเร่งที่เราคำนวณได้แทนกลับในตัวสมการย่อยๆข้างบนนะครับ อันนี้ก็คือ ขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาเรื่องระบบมวลด้วยความเร่งเดียวกันเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อสอบกันดูนะครับ ในตัวอย่างแรกนะครับเป็นกรณีเคลื่อนที่ในแนวดิ่งอย่างเดียวนะครับ มวล2กิโลกรัมและ3กิโลกรัมผูกกับเชือกเบาเส้นเดียวกันและคล้องผ่านรอกเดี่ยวตายตัวที่ไม่มีความฝืดเพราะฉะนั้น เราวาดรอกเดี่ยวตายตัวของเราก่อนนะครับจากนั้นเราใส่ มวลของเราเข้าไปคือมวล2กิโลกรัมกับมวล3กิโลกรัม ไหมครับ ผูกติดกับเชือกแล้วคล้องผ่านลูกรอกนะครับมันก็จะตามสถานการณ์ในโจทย์นะครับ ทีนี้โจทย์ต้องการความเร่งของระบบมวลและแรงตึงเชือก เรารันขั้นตอนเลยครับผมขั้นที่ 1 เราเขียนตัวผังอิสระก่อนหรือเขียน free body diagram ก่อนนะครับมวล2กิโลกรัมมีแรงอะไรบ้างนะครับแล้วก็มวล3กิโลกรัมมีแรงอะไรบ้าง ยังจำได้นะครับแรงของเรา4แรง แรงตึงเชือก น้ำหนักนะครับแรงปฏิกิริยา N แล้วก็แรงเสียดทาน F เล็กนะครับ มวล2กิโลกรัม ผูกติดกับเชือกเส้นเชือก อยู่ทางด้านบนไหมครับดังนั้นทิศของแรงตึงเชือกก็ต้องมีทิศจากตัววัตถุลากไปตามแนวเส้นเชือกตัวนี้คือแรง T แรงที่2แรงโน้มถ่วงอันนี้มีแน่นอนไหมครับวัตถุอยู่ภายใต้สนามโน้มถ่วง mg ใส่ลงไปนะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่าวัตถุ2ชิ้นห้อยอยู่กลางอากาศดังนั้นไม่มีผิวสัมผัสใดๆเลยแรง N กับแรง F ตัวนี้ก็จะไม่มีในระบบนะครับเพราะฉะนั้นเราเขียน free body เสร็จเรียบร้อยแล้วมีแค่2แรง มวล3กิโลกรัมก็เช่นเดียวกันผูกติดกับเชือกมีแรงตึงเชือกและมีตัว แรงโน้มถ่วงกระทำในทิศทางตรงกันข้ามกับแรงตึงเชือกนะครับ จากนั้นเมื่อเราเขียน แรงที่กระทำกับวัตถุเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาใส่ตัวทิศของความเร่งนะครับ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่ามวล3กิโลกรัมนะครับมีค่ามากกว่ามวล2กิโลกรัมดังนั้นมันก็จะมีแนวโน้มที่แรงดึงจากมวล3กิโลกรัมจะดึงให้ระบบ นะครับเคลื่อนที่ ลักษณะนี้คือมวล3กิโลกรัมวิ่งลงและมวล2กิโลกรัมวิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะได้ ทิศความเร่ง ของวัตถุแต่ละชิ้นดังภาพนะครับ จากนั้นขั้นตอนที่3เราเขียนตัวสมการการเคลื่อนที่ซิกมา F เท่ากับ ma หลักการคือเราดูซิว่าแรงไหนมีทิศเดียวกับความเร่งและแรงไหนมีทิศตรงข้ามกับความเร่งนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามวล2กิโลกรัมความเร่งมีทิศขึ้น ครับความเร่งมีทิศขึ้น ครับส่วนมวล3กิโลกรัมความเร่งมีทิศลง เราดูเรียบร้อยเราจะเห็นได้ว่าแรง T กับ A มีทิศทางเดียวกันเลยใส่เครื่องหมายบวกส่วนแรง mg กับแรง A ตัวนี้มีทิศทางตรงกันข้ามใส่เครื่องหมายลบดังนั้นเราจะได้สมการการเคลื่อนที่เขียนในรูปของ T ลบ mg เท่ากับ ma นั่นเอง จากนั้นเราแทนค่าลงไปครับ ตัวแรงตึงเชือกเราไม่ทราบว่าเท่าไหร่ไหมครับ มวลของวัตถุคือ2กิโลกรัมคูณด้วยค่าความเร่งเนื่องจากสนามโน้มถ่วงมีค่าประมาณ10นะครับคูณ10เข้าไปเท่ากับ ma จัดรูปแบบสมการนิดนึงครับเราก็จะได้ t ลบ20เท่ากับ 2a ให้เป็นสมการที่1นะครับ วัตถุชิ้นที่2เราทำเหมือนกันเลยซิกมา F เท่ากับ ma แต่คราวนี้ความเร่งเปลี่ยนทิศเป็นทิศลงแล้วนั่นหมายความว่า mg ของเราต้องมีเครื่องหมายเป็น บวกนั่นเองส่วนแรงตึงเชือกทิศตรงกันข้ามใส่เครื่องหมายลบครับ แทนค่าตัวเลขลงไปมวลคือ3กิโลกรัมความเร่งโน้มถ่วงเท่ากับ10นะครับขนาดเท่ากับ10นะครับแทนค่ามวลเท่ากับ3ลงไป จัดรูปแบบสมการแล้วก็จะได้30ลบ t เท่ากับ 3a เป็นสมการที่2จากนั้นเรารันขั้นตอนสุดท้ายเลยครับจับทุกสมการมาบวกกันให้หมด เพราะฉะนั้น t บวกกับลบ t ตัวแปร t ก็จะหายไปลบ20บวก30ก็จะกลายเป็นบวก10นั่นเอง ฝั่งขวามือ 2a บวกกับ 3a กลายเป็น 5a เราก็จะได้ตัวความเร่งของระบบของเรามีค่าเท่ากับ2เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเอง ส่วนแรงตึงเชือกเราอยากรู้ว่าแรงตึงเชือกมีค่าเป็นเท่าไหร่เราก็เอาค่าความเร่ง a ที่เราได้ตัวนี้นะครับแทนกลับลงในสมการที่1หรือสมการที่2ก็ได้เลือกสมการใดสมการหนึ่งสมมุติว่าคุณแทนกลับในสมการที่1นะครับเราก็จะได้ว่า t ลบ20เท่ากับ2คูณ2 2คูณ2ได้4ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วว่าแรงตึงเชือก ของระบบมวลตัวนี้ มีค่าเท่ากับ24นิวตันนั่นเอง ไปที่ตัวอย่างที่2นะครับเป็นกรณีการเคลื่อนที่แนวราบเพียงอย่างเดียวนะครับ สถานการณ์โจทย์นะครับออกแรงดึงกล่องมวล100กิโลกรัมกับ80กิโลกรัมดังรูปนะครับทำให้ระบบมวลตัวนี้เคลื่อนที่ไปบนพื้นราบที่มีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์เราแทนด้วยสัญลักษณ์คือมิว k นะครับเท่ากับ 0.1 เหมือนเดิมครับโจทย์หาความเร่งของระบบมวลและแรงตึงเชือก เราทำขั้นตอนที่1เลยครับคือการเขียนตัว free body diagram หรือเขียนผังอิสระนะครับ วาดรูปรอไว้ก่อน จากนั้นเราวิเคราะห์แรงเหมือนเดิม4แรงของเราแรงตึงเชือกน้ำหนักแรงปฏิกิริยาแล้วก็แรงเสียดทานนะครับ เอา100กิโลกรัมก่อนจะเห็นได้ว่า100กิโลกรัมผูกกับเชือกทิศแรงตึงเชือกมีทิศพุ่งออกจากวัตถุลากไปตามแนวเส้นเชือกเราได้แล้วตัวนี้คือแรง T นะครับแรง mg มีแน่นอนวัตถุอยู่ภายใต้สนามโน้มถ่วงมีน้ำหนัก ดึงมีตัวแรงโน้มถ่วงกระทำกับวัตถุนะครับแทนด้วยตัว mg แรงปฏิกิริยา N นะครับ มีทิศทาง ตรงกันข้ามนะครับกับตัวแรงกดบนพื้นในที่นี้ก็คือตัวน้ำหนักของวัตถุนะครับ แรงเสียดทานอันนี้ชัดเจนว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาดังนั้นแรงเสียดทานก็ต้องมีทิศทางไปทางด้านซ้ายนะครับ มาที่มวล 80 กิโลกรัมครับเหมือนกันแรงตึงเชือกทิศ ไปทางไหนบ้างนะครับเราจะเห็นได้ว่าเชือกผูกกับวัตถุทางด้านซ้ายของกล่องดังนั้นทิศแรงตึงเชือกก็ต้องมีทิศ จากตัวกล่องลากไปตามแนวเชือกทางด้านซ้ายนะครับ แรง mg นะครับแรงปฏิกิริยาจากพื้น และก็แรงเสียดทาน ทีนี้ในกรณีมวล 80 กิโลกรัมเราจะเห็นได้ว่ามีแรงพยายาม 900 นิวตันกระทำกับวัตถุด้วยเราต้องใส่ลงไปด้วยนะครับแรงกระทำภายนอกใช้เป็นตัว F ใหญ่ เรา เขียนตัว free body เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาตั้งสมการการเคลื่อนที่เขียนสมการการเคลื่อนที่กันเอาตัว100 กิโลกรัมก่อนเราใช้ซิกมา F เท่ากับ ma ไหมครับ ความเร่งทิศไปทางไหนล่ะ แน่นอนว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาความเร่งก็ต้องทิศไปทางด้าน ขวามือทั้งคู่นะครับดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าแรงที่มีทิศเดียวความเร่งมีแรงเดียวคือแรงตึงเชือกและแรงเสียดทานมีทิศทางตรงกันข้ามเราก็จะได้สมการของเราเขียนในรูปของ T ลบ F เท่ากับ ma เราเขียนสมการเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้ T ลบ F เท่ากับ ma ตัวแรงเสียดทานตัวนี้โจทย์ไม่ได้บอกมาถูกไหมครับเราต้องคำนวณแรงเสียดทานก่อนโดยการใช้สูตร F เท่ากับ มิวคูณด้วย n นั่นเอง จับเท่ากับ ma เราแทนค่าลงไปครับ T ตัวนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่โจทย์ถามถูกไหมครับตัวมิว 0.1 ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานโจทย์ให้มาแล้วนะครับสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ แรง N เราต้องย้อนกลับมาดูที่ผังอิสระของเราเราจะพบว่า ตัว แรง N นะครับอยู่ในแนวดิ่งซึ่งแนวดิ่งวัตถุไม่เคลื่อนที่ดังนั้นเมื่อไม่เคลื่อนที่ปุ๊บนั่นหมายความว่า แรง N กับแรง mg สองแรงนี้ต้องมีขนาดเท่ากันทีนี้แรง mg เท่าไหร่ล่ะโจทย์ให้มวลวัตถุมาคือ100กิโลกรัมดังนั้นค่าน้ำหนักของมันก็จะมีค่าเท่ากับ 1,000 นิวตันนั่นเองนะครับ100คูณด้วยค่า g ก็คือ10เท่ากับ 1,000 นิวตัน นะครับตัว mg ตัวนี้ ดังนั้นเราก็จับ mg เท่ากับ n ซะเราก็จะได้ขนาดของแรง n เท่ากับ 1,000 แทนค่าลงไป นะครับ ค่า m 100กิโลกรัมและค่าความเร่ง นะครับเพราะฉะนั้นเรา จัดฟอร์มสมการตัวนี้ใหม่นะครับเราก็จะได้ t ลบ 1,000 คูณ 0.1 ก็ได้ 100 เท่ากับ 100a ให้เป็นสมการที่ 1 ต่อมาเรามาดู มวล 80 กิโลกรัมบ้างครับ มวล 80 กิโลกรัมจากซิกมา F เท่ากับ ma เหมือนเดิม นะครับ แรงที่อยู่ในทิศทางเดียวกับความเร่ง ก็คือตัวแรงพยายาม F แต่แรงที่มีตรงข้ามมี 2 แรงอันนี้ต้องอย่าลืมนะครับมี 2 ตัวเราก็จะได้สมการของเราคือ F ลบ T ลบ F เล็กเท่ากับ ma เราแทนค่าลงไปเลยครับแรงพยายามคือ 900เขียนตรงนี้นะ 900 ลบแรงตึงเชือกลบแรงเสียดทานแรงเสียดทานเหมือนเดิมหาจากสูตรมิว n เหมือนเดิมนะครับ F เท่ากับมิว n มิวคือ 0.1 แรง n เหมือนเดิมครับแรง mg กดพื้นตัวนี้เท่ากับ 80 คูณด้วย 10 ได้ 800ไหมครับ800 นิวตัน เพราะฉะนั้นแรงกดลง 800 แรงดึงขึ้นก็ต้อง 800 เหมือนกัน เท่ากับ ma คือ 80a จัดรูปแบบสมการครับผมเราก็จะได้ 900 ลบ t 0.1 คูณ 800 ได้ 80 เท่ากับ 80a เป็นสมการที่ 2 นะครับ จากนั้นเหมือนเดิมเลย เราจับเอา 2 สมการของเราบวกกันซะ พอบวกกันปุ๊บ t กับลบ t ตัวนี้หายไปไหมครับ ลบ 100 บวก 900 กลายเป็น บวก 800 บวก 800 ลบอีก 80 ก็เหลือ 720 ฝั่งขวามือ 100a บวกกับ 80a ก็กลายเป็น 180a เพราะฉะนั้นเราจะได้คำตอบเท่าไหร่ครับผมความเร่ง เราเอา 180 ย้ายไปหารไหมครับ เราจะได้ขนาดความเร่งเท่ากับ 4 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเอง เป็นความเร่งของระบบ ทีนี้ถ้าเราต้องการทราบแรงตึงเชือก เราก็เอา A ที่เราคำนวณได้นะครับ แทนลงไปในสมการที่ 1 หรือ 2 ก็ได้ นะครับ เมื่อแทนค่าลงไปสมมติแทนในสมการที่ 1 แล้วกัน เราก็จะได้ t ลบ100เท่ากับ 400 เพราะฉะนั้นแรงตึงเชือกของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 500 นิวตันนั่นเองครับผม ครับในสถานการณ์ถัดมานะครับ เป็นกรณีออกแรงผลักกล่องดังรูปด้วยแรง 100 นิวตัน ให้เคลื่อนที่บนพื้นที่มีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทาน 0.1 นะครับ โจทย์ให้คำนวณหาความเร่งของระบบและแรงที่กล่องใบขวากระทำกับกล่องใบซ้าย เหมือนเดิมเราทำขั้นตอนแรกเลยครับผมเราเขียนตัวผังอิสระก่อนของวัตถุแต่ละก้อนนะครับ 20 กิโลกรัม แล้วก็ 30 กิโลกรัม นะครับ เหมือนเดิมแรงที่เราจะวิเคราะห์ก็จะมีตัว แรงตึงเชือก น้ำหนักนะครับ แรงปฏิกิริยา N แล้วก็แรงเสียดทานนะครับ เราทำที่ 20 กิโลกรัมก่อน เราจะเห็นได้ว่า 20 กิโลกรัมมีแรงอะไรบ้างนะครับ แรงตึงเชือกไม่มีแน่นอน เพราะโจทย์ไม่มีเชือกในระบบ แรงน้ำหนักนะครับ mg ทิศลงข้างล่าง ทีนี้จุดสำคัญคือตัวแรงปฏิกิริยา N เนื่องจากผิวสัมผัสเราจะเห็นได้ว่ากล่องสัมผัสทั้งพื้นแล้วก็กล่องข้างเคียง ดังนั้น ที่พื้นมวลกล่อง 20 กิโลกรัมถูกน้ำหนักที่พื้นนะครับ มันก็จะมีแรงกดจากน้ำหนักของกล่องนะครับกดพื้นไว้ ดังนั้นพื้นก็จะออกแรงปฏิกิริยากระทำกลับ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว N1 ที่ผนังของกล่องนะครับ เมื่อเราออกแรง 100 นิวตันดันกล่องไปทางด้านขวา กล่อง 20 กิโลกรัมก็จะออกแรงดันกล่อง 30 กิโลกรัมไปทางด้านขวาด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นจากกฎข้อที่ 3 ของนิวตันนะครับ เมื่อกล่อง 30 กิโลกรัมตัวนี้ถูกแรงกระทำไปทางด้านขวา มันก็จะออกแรงกระทำในทางตรงกันข้ามนะครับ เราเรียกตัวแรงปฏิกิริยาตัวนี้นะครับ ใช้สัญลักษณ์เป็นตัว N2 ครับ เป็นแรงที่กล่อง 30 กิโลกรัมดันกล่อง 20 กิโลกรัมนะครับ มีแรงเสียดทานทิศไปทางด้านซ้ายมือตรงข้ามกับทิศการเคลื่อนที่นะครับ กล่องใบนี้เคลื่อนที่ไปทางด้านขวามือ ทีนี้อย่าลืมว่ามวล 20 กิโลกรัมมีแรงภายนอกกระทำด้วยแรง F ตัวนี้ต้องอย่าลืมใส่นะครับแรง F 100 นิวตัน ต่อมาเราเขียนผังอิสระที่กล่องก้อนที่2นะครับ กล่อง 30 กิโลกรัมตัวนี้มีแรงอะไรบ้าง มีแรง mg นะครับ มีแรง N จากพื้นเหมือนเดิมให้เป็น N3 ทีนี้กล่อง 30 กิโลกรัมได้รับแรงจาก 20 กิโลกรัมดันไปทางขวาด้วยนะครับ ตั้งชื่อเป็น N4 เราก็จะเห็นได้ว่าแรง N4 กับแรง N2 สองแรงนี้เป็นแรงคู่กิริยาปฏิกิริยากันนะครับ ขนาดเท่ากันที่ทางตรงกันข้ามนะครับ แรงเสียดทานทิศทางไปทางด้านซ้าย ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ ทีนี้เมื่อเราเขียนผังอิสระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเขียนตัวสมการการเคลื่อนที่ซิกมา F เท่ากับ ma เราจะเห็นได้ว่าแรงที่มีทิศทางเดียวกับความเร่งของมวล 20 กิโลกรัมนะครับ มีอยู่ 1 แรงก็คือแรง F นะครับ ส่วนแรงที่มีทิศทางตรงกันข้ามมี 2 แรงคือแรง N2 กับแรง F เราจึงได้สมการเป็น F ลบ N2 ลบ F เท่ากับ ma F ตัวนี้คือแรงเสียดทานเหมือนเดิม เราเปลี่ยนแรงเสียดทานเป็นมิวคูณด้วย n ซะเราก็จะได้ F ลบ N2 ลบด้วยมิว N1 เท่ากับ ma แทนค่าลงไปครับ 100 ลบ n2 ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ มิว 0.1 โจทย์ให้มาไหมครับ โจทย์ให้มาครับ n1 แล้วถ้าเราดูจากรูปเราจะเห็นได้ว่าขนาดของแรง N1 กับ mg 2 แรงนี้เท่ากันนะครับ แรง mg ก็จะมีค่าเท่ากับ 20 คูณ 10 เท่ากับ 200 นิวตัน แทนค่าลงไป เท่ากับ 20A ดังนั้นจัดรูปสมการครับ เราจะได้ 100 ลบ n2 ลบ 20 เท่ากับ 20A เป็นสมการที่ 1 จากนั้นเรามาเขียนสมการของก้อนที่ 2 นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าแรงที่มีทิศทางเดียวกับความเร่งมีแรงเดียวคือแรง N4 แรงทิศทางตรงกันข้ามมีแรงเดียวเหมือนกันคือแรงเสียดทาน เราจะได้สมการ N4 ลบ F เท่ากับ ma เหมือนเดิมเปลี่ยนแรงเสียดทานตัวนี้ในรูปของมิว n ซะนะครับทีนี้ n ตัวนี้คือแรงจากพื้นไหมครับ คือตัว n3 ตัวนี้นั่นเอง ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัว n3 มีขนาดเท่ากับตัว mg ก้อนนี้mg เท่าไหร่ 30 คูณ 10 ก็คือ 300 นิวตัน แทนค่าลงไป เราก็จะได้ n4 ลบ 0.1 คูณ 300 เท่ากับ 30a จัดรูปสมการนิดนึงครับ เราก็จะได้ n4 ลบ 30 เท่ากับ 30a เป็นสมการที่ 2 จากนั้นเราใช้เทคนิคเดิมเลยก็คือจับ 2 สมการบวกเข้าด้วยกัน 100 ลบ 20 เหลือ 80 80 ลบอีก 30 เหลือ 50 ไหมครับ เอาสมการที่ 1 บวกสมการที่ 2 ตัว N2 กับ N4 อย่าลืมว่า 2 แรงนี้เป็นแรงคู่กริยาปฏิกิริยากันขนาดเท่ากันที่ทางตรงกันข้าม ดังนั้นลบ N2 บวก N4 ก็จะกลายเป็น 0 ไปครับผม เราก็จะเหลือแค่พจน์ตัวแปรทางขวามือนะครับ 20a บวกอีก 30a ก็กลายเป็น 50a นั่นเองนะครับ ความเร่ง a ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 1 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ทีนี้ถ้าเราต้องการหาแรงที่กล่องใบขวากระทำกับกล่องใบซ้าย ขวากระทำกับซ้ายนั่นก็คือแรง N4 นั่นเอง เราก็เอา A ที่เราคำนวณได้แทนลงไปในสมการที่ 2 เราก็จะได้ N4 ลบ 30 เท่ากับ 30 คูณด้วย 1 ผลลัพธ์ N4 ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 60 นิวตันนั่นเองนะครับ ย้าย 30 ไปบวก ในสถานการณ์ถัดมาครับ เป็นกรณีที่ผสมทั้งแนวราบแล้วก็แนวดิ่ง เอา2แบบผสมกันเลยนะครับ เหมือนเดิมเราเขียน ผังอิสระหรือเขียน free body ก่อนนะครับ มวล 2 กิโลกรัมแล้วก็มวล 3 กิโลกรัม แรงที่เราจะวิเคราะห์ก็มี4แรงเหมือนเดิมนะครับ แรงตึงเชือก น้ำหนัก แรงปฏิกิริยา N แล้วก็แรงเสียดทานนะครับ เราดูทีละก้อนเลย ก้อน 2 กิโลกรัมนะครับเราจะเห็นได้ว่ามีเชือกผูกอยู่ ดังนั้นแรงตึงเชือกก็ต้องมีทิศทางพุ่งออกจากวัตถุลากไปตามแนวเส้นเชือก T นะครับ แรง mg แรงน้ำหนักใส่ลงไป ทีนี้กล่อง 2 กิโลกรัมวางอยู่บนโต๊ะ โต๊ะก็จะได้รับแรงกดจากน้ำหนักกล่อง นะครับ แล้วก็จะออกแรงตัวปฏิกิริยาแรงปฏิกิริยา N ตัวนี้กระทำกลับในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ แรงเสียดทานทิศไปทางไหน ถ้าเราดูจากในรูปเราจะเห็นได้ว่ามีแนวโน้มที่มวล 3 กิโลกรัมตัวนี้จะถ่วงทำให้ระบบเคลื่อนที่ไปทางด้านขวานะครับ ทำให้มวล 2 กิโลกรัมเคลื่อนที่ไปทางด้านขวา และทำให้มวล 3 กิโลกรัมเคลื่อนที่ลงเราอาจจะใส่ตัวความเร่งรอไว้ก่อนได้เลย นั่นหมายความว่าถ้ากล่อง 2 กิโลกรัมเคลื่อนที่ไปทางด้านขวา ตัวแรงเสียดทานก็จะมีทิศไปทางด้านซ้ายครับ มวล 3 กิโลกรัมล่ะมีแรงอะไรบ้าง มีแรงตึงเชือกแน่นอนทิศขึ้นข้างบนนะครับ มวล 3 กิโลกรัมตัวนี้ผูกกับเชือกอยู่ มีตัวน้ำหนักของวัตถุ mg ทิศลงข้างล่าง ทีนี้ห้อยอยู่กลางอากาศไม่มีผิวสัมผัส แรง N กับแรง F ก็จะหายไปนะครับ เมื่อเราเขียนผังอิสระเสร็จแล้วขั้นตอนถัดมา เราก็จะเขียนสมการการเคลื่อนที่ เริ่มที่ตัว 2 กิโลกรัมก่อนนะครับ จากซิกมา F เท่ากับ ma ทิศการเคลื่อนที่ไปทางด้านขวามือไหมครับ ขวามือ ในขณะที่ 3 กิโลกรัมเคลื่อนที่ลง เราก็จะได้ว่าแรงที่มีทิศทางเดียวกับความเร่งก็คือแรงตึงเชือก แรงตรงกันข้ามก็คือตัวแรงเสียดทาน เราก็จะได้สมการของเราคือ T ลบ F เท่ากับ ma เหมือนเดิมครับเปลี่ยน F ตัวนี้เป็น mu n ซะเราก็จะได้ มิวโจทย์ให้มาแล้วคือ 0.1 เหมือนเดิมนะครับ ส่วนแรง N เราดูจากรูปแรง N ตัวนี้มีขนาดเท่ากับแรง mg นะครับ แรง mg ตัวนี้นะครับมวล 2 กิโลกรัมคูณด้วยค่า g คือ 10 ผลลัพธ์ก็จะได้ 20 นิวตันใส่ค่าลงไปเท่ากับ 2a จัดรูปสมการนิดนึงเราก็จะได้ t ลบ2เท่ากับ 2a เป็นสมการที่ 1 จากนั้นเราลองมาดูมวล 3 กิโลกรัมนะครับมวล 3 กิโลกรัมอันนี้ง่ายหน่อยเพราะว่ามีแค่ 2 แรงนะครับ แรง mg ทิศทางเดียวกับความเร่งเครื่องหมายบวกแรง t ที่ตรงกันข้ามใส่เครื่องหมายลบ แทนค่าลงไป m คือ 3 g คือ 10 แรงตึงเชือกจะหานะครับ จัดรูปสมการเราก็จะได้ 30 ลบ t เท่ากับ 3a เป็นสมการที่ 2 จากนั้นเราก็ใช้เทคนิคเหมือนเดิมเลยก็คือจับสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 มาบวกเข้าด้วยกันพอจับบวกเข้าด้วยกันปุ๊บ t กับลบ t ก็จะหายไปลบ2บวกกับ 30 เหลือบวก 28 นะครับฝั่งขวามือ 2a บวก 3a กลายเป็น 5a จับย้ายข้างสมการเราก็จะได้ความเร่งของเราเท่ากับ 5.6 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเอง ทีนี้โจทย์ถามแรงตึงเชือกด้วย เราก็เอาค่าความเร่งที่เราคำนวณได้แทนกลับลงไปในสมการที่ 1 หรือสมการที่ 2 ก็ได้เพื่อหาแรงตึงเชือก สมมติว่าแทนลงกลับไปใน 1 แล้วกันนะครับ เราจะได้ t ลบ2เท่ากับ 2 คูณด้วย 5.6 2คูณ 5.6 ได้ 11.2 ไหมครับ ย้าย 2 ไปบวกซะ เราก็จะได้ผลลัพธ์แรงตึงเชือกของเราคือ 13.2 นิวตันนั่นเอง ครับเรามาสรุปบทเรียนที่สำคัญในวันนี้กันนะครับ ว่าเวลาเราจะแก้ปัญหาการเคลื่อนที่ของระบบมวลมีขั้นตอนสำคัญอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนสำคัญก็จะมีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกเราจะต้องเขียนผังอิสระหรือเขียน free body diagram ของวัตถุแต่ละชิ้นให้เรียบร้อย พร้อมทั้งเขียนทิศของความเร่งนะครับหรือทิศการเคลื่อนที่ของวัตถุให้เรียบร้อยว่าเคลื่อนที่ไปทางด้านไหนนะครับ จากนั้นเราเขียนสมการการเคลื่อนที่โดยการใช้กฎของนิวตันข้อที่2 ซิกมา F เท่ากับ ma นะครับหลักการเหมือนเดิมก็คือ แรงไหนมีทิศทางเดียวกับความเร่ง แทนด้วยเครื่องหมายบวก แรงไหนมีทิศทางตรงกันข้ามแทนด้วยเครื่องหมายลบนะครับ จากนั้นเมื่อเราเขียนสมการครบทุกสมการแล้ว เราก็จับทุกสมการมาบวกกันให้หมด จะเหลือแต่เฉพาะพจน์ของความเร่งในระบบเท่านั้นนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้คำนวณหาค่าความเร่งเรียบร้อย เราจึงมาคำนวณหาแรงย่อยๆ ที่โจทย์ถาม โดยการนำค่า a แทนกลับในสมการที่เราสร้างขึ้นในขั้นที่ 2 ครับสำหรับวันนี้เราจบบทเรียนแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในครั้งหน้า เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการเคลื่อนที่ของวัตถุบนพื้นเอียง และระบบมวลซ้อนกันนะครับ ว่ามีเทคนิคสำคัญในการแก้ปัญหาโจทย์ยังไงนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ